ตอนที่ยี่สิบ เอ็ง เอ็งมันบั๊กของเกมเหรอ หนึ่งศีรษะหมุนสะบัดกลางอากาศ ในสายตาสำนักทาราโลหิต สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น ระบบแจ้งเตือนของหลิวเช่อก็ดังระงม ดูเหมือนตัวมันจะได้รับโบนัสก้อนใหญ่แล้ว แต่หลิวเช่อก็ดูท่าจะไม่มีเวลา ไม่รู้ทำไมในเวลานี้ หลิวเช่อมันนึกถึงใครบางคนเมื่อเนิ่นนาน ชายใบหน้าสามัญที่มีเส้นผมสีขาวโพลนในตาของเขาหลีเล็ก ปกติของบุรุษผู้นี้มักชอบหามุมยืนนิ่งเตะจุ๋ย ทำท่าราวกับตัวเองสูงส่ง ยืนมุมสูง ปล่อยแสงแดดสาดส่อง ลมพัดพาเส้นผมบิดพลิ้ว แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อถึงเวลาที่ภรรยาชราของเขาปรากฏ บุรุษผู้นี้จะทำตัวเจียมเจียมสุดๆ มองดูก็รู้ว่าเป็นบุรุษโง่กลัวเมีย หลิวเช่อเรียกคนผู้นี้ว่าอาจารย์ และเป็นคนผู้เดียว ไม่สิ ต้องเรียกว่า เอ็น พี ซี เพียงหนึ่งที่หลิวเช่อเวลามองแผ่นหลัง ราวกับเห็นขุนเขาสูงชันที่มีดวงอาทิตย์สาดส่อง ยิ่งใหญ่ สง่างาม อบอุ่นอย่างประหลาด ทั้งๆที่ใบหน้าของท่านอาจารย์อีกเพียงนิดเดียวจัดว่าตัวประกอบ และบุรุษที่มีใบหน้าสามัญผู้นี้เป็นคนสอนทุกสิ่งให้กับหลิวเช่อในโลกแห่งเกมเสมือนจริง หล่อหลอมให้เขาพิเศษยิ่งกว่าใคร กลายเป็นจอมโจรหน้าผีในตำนาน ร่างของหลิวเช่อตอนนี้หมุนเคว้งกลางอากาศอยู่ด้านหลังปิงเซิง ราวกับร่ายรำ สองมือมีดาบอยู่ นอกจากนั้นที่เอวก็มีดาบผูกไว้อีกสองเล่ม มือข้างหนึ่งจับดาบนั้นด้วยแรงดีดจากการหมุนตัว พร้อมเสริมพลังปราณไปอีกมากโข ดาบถูกปาออกจากมือของหลิวเช่อ พุ่งเร็วไปที่กลางกายของกัวหลง ที่ยังชะงักงันกับการตายของปิงเซิน ศิษย์ในผู้แข็งแกร่ง ชวบ ดาบเร็วทะลุกลางกาย มุมปากยิ้ม นึกถึงความหลังของบุรุษที่มันเรียกว่าอาจารย์ ตอนนั้นหลิวเช่อยังเป็นมือใหม่ของโลกแห่งเกมเสมือนจริง มันเป็นเพียงแค่นักขุดที่ต่ำต้อย ทำงานแลกเงินของเหล่าลูกเศรษฐี เล่นเกมเพื่อความสุขคืออะไร หลิวเช่อไม่รู้จัก แต่พอได้พบชายคนนั้น ณ โรงเตี๊ยมประหลาด ชื่อเหยียบสวรรค์ย่ำฟ้า หลิวเช่อนั่งคุกเข่า โง่บื้อ ฟัง เอ็น พี ซี ประหลาดชี้หน้าด่า เจ้าโง่น้อยหลิว ต่อไปนี้ อย่าไปบอกใครนะว่า เจ้าเป็นศิษย์ของข้า ท่านฉิน ข้าละอายนัก แค่เจ้าต้องปะมือกับผู้อยู่เหนือ สามดาวช่วยสร้างปานมนุษย์ ขอบเขตผนึกธาตุแรกบรรลุ เลเวล ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ โดยประมาณ เจ้าก็แพ้เหมือนหมูเหมือนหมา ร่างกายเป็นฝุ่น เกิดใหม่ที่ศิลาจารึกมงคลแห่งสวรรค์ เสียทีที่ข้ารับภูตวิเศษเช่นเจ้าเป็นศิษย์จริงๆ ใครไม่อาย ข้าอาย ท่านอาจารย์ฉินชี้หน้าด่าหลิวเช่อ ลากเสียงยาว ก่อนจิบน้ำชาและทุบอก ราวกับเลี้ยงลูกแล้วไม่ได้ดั่งใจ หลิวเช่อใบหน้ามืดมน ในฐานะนักขุดมือใหม่ และมันเลเวลเพียง สิบสี่ มันจะเอาอะไรไปสู้ไอ้มินิบอสระดับสามดาวได้ แถมมันไม่ใช่มินิบอสธรรมดา แต่มันเป็นถึงมินิบอสที่เลเวล ยี่สิบสี่ เลยนะ ดาวสามดวงและเลเวลที่เหนือกว่ามีความหมายอะไร สำหรับผู้เล่นทั่วไป ดาวสามดวงก็เหมือนกับตัวบอกว่าจะเอาชนะไอ้ชิบหายนี้ได้ พวกเอ็งต้องมากันเป็นร้อย แต่ตอนนั้นที่หลิวเช่อพบกับไอ้ผู้อยู่เหนือหรือมินิบอสนั้น ตัวมันอยู่คนเดียว แถมเกือกกลิ้งหลบปราณดาบอาวุธเวทของไอ้ชิบหายนั่นได้ตั้งนาน หลิวเช่อคิดว่าตัวเองสุดยอดแล้ว จึงเอามาเล่าให้อาจารย์ฟัง แต่อาจารย์ของมันกลับ ท่านอาจารย์ฉินตอนนี้ราวกับเหลืออด ดึงร่างหลิวเช่อขึ้นมา พร้อมบอกให้ตามอาจารย์ไป เดินกันครึ่งวัน ในที่สุดก็ถึงลังโจร หลิวเช่อในตาเป็นประกาย ในใจคิด หรือว่าอาจารย์ที่มันกลับกลายเป็นศิษย์แบบงงๆ คิดว่าเป็นเพียง เอ็น พี ซี โง่ๆ แท้จริงคือ เอ็น พี ซี ในตำนาน เป็นเทพเซียนแห่งแดนดิน คิดแบบนี้ ในจิตหลิวเช่อมีไฟลุก ราวกับได้ขนมเปี๊ยะจากท้องฟ้า ตอนนี้ทั้งสองยืนอยู่หน้าลังโจร ท่านอาจารย์ฉินตอนนี้กล่าวถามหลิวเช่อ
ที่นี่คือลังโจรของไอ้พวกอยู่เหนือขอบเขตผนึกธาตุแรกบรรลุใช่หรือไม่ ใช่ขอรับ
หลิวเช่อกล่าวพร้อมในตามีประกายแห่งความหวัง อยากเห็น เอ็น พี ซี ผู้ที่ตัวเองกล่าวเป็นอาจารย์แสดงอำนาจแห่งเทพเซียน ท่านฉินผู้มีใบหน้าสามัญหัวเราะ จากนั้นก็จับไหล่หลิวเช่อ
ศิษย์ข้าต่อจากนี้เจ้าจงดูให้ดีว่ายุทธสังหารแท้จริงเป็นเช่นไร ขอรับท่านอาจารย์
หลิวเช่อพูดพร้อมพยักหน้าอย่างโง่งม ก่อนท่านอาจารย์ฉินจะบอกให้หลิวเช่อก้าวไปข้างหน้า แล้วตะโกนเรียกไอ้พวกโจรชิบหายนั่นออกมาให้หมด หลิวเช่อนักขุดมือใหม่ทำตามอย่างคนโง่ มันร้องแผดเสียงดังสุดกู่ นอกจากนั้นยังใส่น้ำเสียงเย้ยหยันอันแสบหูของตัวเองไปด้วย
ไอ้โจรป่า ลูกหมาฝูไห่จง ออกมาให้อาจารย์ฉินของบิดาสังหารเดี๋ยวนี้ หากไม่ออกมา และท่านอาจารย์ฉินของบิดาโกรธ ป่าลังนกบัวแห่งนี้ วันนี้จะถล่มราบด้วยมือบิดา บิดาจะเผามันให้วอดวายเสียให้หมด
หลิวเช่อกู่ร้องไปก็หัวเราะมีความสุขไป ราวกับชัยชนะทั้งหมดอยู่ในมือ จากนั้นในไม่ช้า กลุ่มโจรป่าก็ทยอยกันกระโดดออกมาด้วยเคล็ดวิชาตัวเบา ใบหน้าแต่ละคนหาที่ดูดีไม่มีเลย ต่างดูตัวเหม็น หน้าสกปรกเป็นที่สุด ฝูไห่กระโดดเหยียบ ยืนอยู่หน้าค่ายโจรที่สร้างจากต้นไผ่ ดวงตาของมันหรี่มองหลิวเช่อ ก่อนจะขมวดคิ้วเล็กๆ คล้ายจะจำอะไรได้
ภูตวิเศษ ไอ้หนู เจ้ามันคือภูตวิเศษกระจอกที่ข้าเพิ่งฆ่าไปเมื่อวานนี่ ช่างเป็นภูตวิเศษที่ยากจน ทั้งตัวมีแต่เสื้อเก่าๆ กับดาบกากๆหนึ่งอัน ถุงเงินติดเหรียญเงินเหรียญทองมามากหน่อยก็ไม่ได้ ปากดี
หลิวเช่อแผดเสียงมือเท้าเอว ฝูไห่ขมวดคิ้วอีกครั้ง มองหลิวเช่อราวกับมันเอาความกล้ามาจากไหน แม้ภูตวิเศษจะไม่ตาย แต่สำหรับมนุษย์ฝึกปราณเช่นฝูไห่ พบภูตวิเศษเช่นหลิวเช่อมาเป็นร้อยมันยังไม่กลัวเลย
ไอ้หนู นี่เจ้ากำลังว่าข้าปากดีเหรอ เจ้าไปเอาความกล้ามาจากไหน
หลิวเช่อหัวเราะคิกๆ มันไปเอาความกล้ามาจากไหนงั้นเหรอ ไอ้พวกโจรโง่ เอ็งไม่เห็นเหรอว่าบิดาพาพวกมาด้วย ในใจหลิวเช่อตอนนี้ได้แต่ขบคิด
เอาเลย เอ็น พี ซี ของบิดา แสดงให้บิดาเห็นสิว่าที่บิดากราบเอ็งเป็นอาจารย์นั้นคือความคุ้มค่า ใต้เข่าบิดามีทองพันชั่ง เอ็งได้ทองของบิดาไปแล้วนะ เช่นนั้น เอ็งช่วยตบมันแล้วให้บิดารูดซับมันที
ในใจหลิวเช่อมีความสุขเกินบรรยาย หากตบทรัพย์มินิบอสสำเร็จ ไม่ว่าจะเหรียญเงินเหรียญทอง และแต้มกุศลที่มันได้ต้องมากมาย ถ้าเอาของของโจรป่าไปขาย ไม่แน่ว่าจะซื้อของดีๆให้หลิวอานน้องรักได้กินหลายมื้อ หลิวอานช่วงนี้เรียนหนัก ในฐานะพี่ชาย หลิวเช่อรู้สึกอยากให้น้องชายได้กินอะไรดีๆเหลือเกิน นอกจากนั้นมือถือและคอมพิวเตอร์ของหลิวอานก็เก่า หลิวเช่ออยากหาทุนซื้อเครื่องใหม่ให้น้องเต็มแก่ แต่ติดที่น่าเสียดาย เงินที่มีเกือบทั้งหมดเอามาลงกับการซื้อแคปซูลเกมเพื่อเล่นเกมเสมือนจริงเทพอมตะไปหมดแล้ว แต่ด้วยความคิดขั้นสุดในหมู่ลูกหลานคนมีเงิน หลิวเช่อมั่นใจของจากมินิบอสสามดาวแบบนี้ต้องขายได้ราคาดีแน่ๆ ตอนนี้ถึงคราวที่บิดาจะร่ำรวยแล้ว หลิวเช่อคิดอย่างมีความสุข พร้อมแผดเสียงโดยไม่หันหลังกลับ มือชี้หน้าโจรป่าฝูไห่
ท่านอาจารย์ ไอ้นี่แหละ โจรป่า ที่ทำร่างศิษย์กลายเป็นฝุ่น ท่านอาจารย์แก้แค้นให้ศิษย์ที
เสียงของหลิวเช่อนั้นแผดดังด้วยความมั่นใจยิ่ง แต่โลกหล้ากลับเงียบงัน ฝูไห่ไม่อาจจะมองหาผู้ใดพบนอกจากหลิวเช่อ เหล่าขี้ข้าโจรป่ารอบกำแพงไผ่ราวกับเห็นคนโง่ Bymye พลิ้วไหวเสียงลมก็ชัดนัก
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ฉิน
เสียงหลิวเช่อที่เรียกอาจารย์ของตัวมันค่อยๆแผ่วลง แผ่วลงเรื่อยๆ อย่างไม่รู้สาเหตุ ก่อนโวยวายว่าท่านอาจารย์ฉินท่านไปไหน จากอารมณ์ดีแสนดีกลายเป็นโกรธเกรี้ยว นี่มันถูก เอ็น พี ซี หลอกให้กราบเป็นอาจารย์งั้นเหรอ หลังจากอื้ออึง สุดท้ายก็ได้แต่แผดเสียงพร้อมเท้าที่วิ่งไว
ตัวว่าแล้วตัวว่าแล้วเชียว เอ็น พี ซี หน้าจืดชืดโง่ๆแบบนี้ มันจะเก่งได้ยังไง บิดาถูกหลอกแล้ว บิดาถูกหลอกจริงๆ
หลิวเช่อตอนนี้น้ำตาแทบจะไหล ในฐานะผู้เล่นเกมเทพอมตะมีความพิเศษ นั่นคือเวลาตายของที่อยู่ในตัวทั้งหมดที่ถือเอาไว้จะตก นอกจากนั้นถ้าตายต่อเนื่องโดยที่ระยะเวลาลงทัณฑ์ยังอยู่ การเกิดใหม่ก็จะยิ่งช้าลงช้าลงเรื่อยๆ หลิวเช่อเพิ่งตายไปเมื่อวาน หากวันนี้มันตายอีก อีกเจ็ดวันมันถึงจะเข้าเกมใหม่ได้ ถ้าไม่งั้นมันก็จำเป็นต้องเติมเงินราวหนึ่งพันหยวน เพื่อล็อกอินเข้าเกม แต่สำหรับหลิวเช่อ เงินพันหยวนของมันในยุคสมัยนั้น แทบจะทำมันตัดสินใจควักไตขายให้คนอื่นได้เลยนะ และเพราะแบบนั้นหลิวเช่อจึงโกรธ โกรธที่ตัวเองกำลังจะเสียเงินจำนวนที่มีค่าเท่ากับไตของตัวเอง ร่างของฝูไห่เหยียบต้นไม้ไผ่หักต้นแล้วต้นเล่า ที่มือซ้ายของฝูไห่ปรากฏเป็นปานพลังเคลือบเป็นขวานใหญ่ ต้นไผ่สูงต้นหนึ่งหัก เพราะฝูไห่ใช้เป็นที่หยั่งเท้า เหยียบมันเสริมแรงดีดพุ่งไปหาหลิวเช่อ ฝูไห่แผดเสียง
ไอ้ตัวแสบ หากครั้งนี้บิดาฆ่าเอ็งแล้ว ในตัวเอ็งไม่มีของอะไรให้บิดาพอใจอีก ครั้งหน้าต่อให้บิดาเสียเงินร้อยทอง บิดาก็จะเอาหินคำสาปปาใส่เอ็ง
หลิวเช่อได้ยินแบบนี้แผ่นหลังเย็นเฉียบ ในฐานะคนที่เล่นเกมเพื่อมาทำมาหากิน การเข้าเกมไม่ได้ นี่คือการฆ่ามันชัดๆ แต่หลิวเช่อไม่โทษฝูไห่ผู้เป็นโจรป่า เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดเพราะ ไอ้ชิบหายแซ่ฉิน แต่ในขณะนั้นเองที่หลิวเช่อคิดว่าตัวเองจะต้องโลกมืดจอดับ เสียงเสียงหนึ่งก็แว่วมาในหูของมัน
ดูเอาแล้วกันว่าการสังหารผู้ฝึกปราณขอบเขตที่เหนือกว่า เขาทำยังไง
ถ้าร่างสามัญ เคล็ดวิชาที่ดูแสนธรรมดา หลิวเช่อหันมองกลับ มันได้เห็นทุกสิ่ง หนึ่งบุรุษใบหน้าแสนจืดชืดถือใบไผ่ ปราณในกายเบาบางระบุชัดว่าเป็นเพียงผู้ฝึกปราณขอบเขตสัมผัสปราณสมบูรณ์ที่มีพลังปราณแสนจืดจาง แต่ แต่ถึงอย่างนั้น มือบุรุษใบหน้าสามัญแสนจืดชืดสะบัดไว เห็นเป็นเส้นตัดสีเขียวจางๆ ภาพติดตาในทันที เฉียบขาด คำคำเดียวที่หลิวเช่ออธิบายได้ ศีรษะของฝูไห่หัวหน้าโจรป่ามินิบอสระดับสามดาว บิดพริ้ว แต่มันยังคล้ายไม่รู้ตัวว่ามันได้ตายไปแล้ว มินิบอสระดับสามดาว ตายง่ายเช่นนี้หรือ เสียงหัวใจของหลิวเช่อร่ำร้อง
ไอ้แซ่ฉินนี่เอ็ง เอ็งมันบั๊กของเกมงั้นเหรอ
หลิวเช่อตอนนั้นงงงัน ตาแข็งใจสั่น อาจารย์ฉิน เอ็น พี ซี ประหลาด แข็งแกร่งเหลือเกิน แต่นั่นจริงหรือ นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ